อ่ะแม่ตุ๊กเหมือนถูกมีการถูกภาพแม่ตุ๊กอ่ะถูกเอามาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
แม่ถูกรับเชิญจากรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง
เกี่ยว ค่ะ
ให้ไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์
พระอดีต
อดีตพระอาจารย์คมนะคะก็ไปด้วยใจที่เป็นกุศลนะก็ไม่ได้คิดค่าตัวอะไรด้วยเพราะว่าคิดว่าเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ก็จะมีคำถามต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดคนตัดคลิปมาได้เก่งมากเลือกเอาคำถามที่มันโป๊ะมากเลยอ่ะ
เขาก็เลยบอกแม่ตุ๊กผู้มาก่อนกาลเหรอครับ
ผู้มาก่อนกาลใช่คือเราสัมภาษณ์ไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรเราไม่ทราบเลยนะคะไม่คิดด้วยซ้ำนะว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็ต้องชื่นชมคนตัดคลิปมากว่าตัดคลิปได้แบบว่าคำถามแบบ คำถามแบบว่าตรงจะมาก
ส่วนตัวมีความกระอักกระอ่วนใจไหมคะแม่ตุ๊กที่เราต้องมีชื่อหรือว่ามีภาพปรากฏ
ไม่กระอักกระอ่วนใจเพราะว่าเราก็ไปทำหน้าที่ตามที่เราได้รับมอบหมายแล้วก็ถูกเชิญไปแล้วก็ไปทำหน้าที่ด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองไปทำเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาเชิดชูพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป
จ้ะ ณวันนั้น
แล้วพอมีคลิปออกมาคนก็เลยมองว่าเอ้ยเราเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์โคม
คำว่าลูกศิษย์เนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นลูกศิษย์เราก็เป็นลูกศิษย์เพราะว่าตอนที่เราเป็นลูกศิษย์เราก็ไม่ทราบนี่คะว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ถูกไหมก็คือก็เป็นพระที่เราเคารพเพราะว่าท่านเทศเก่งมากท่านเทศดีมากเราก็เอาคำสอนของท่านเนี่ยมาใช้ปรับปรุงตัวเราเองในชีวิตประจำวันได้คือก็ เอาเป็นว่าเราท่านก็เทศตามพระสูตรตาม คำของพระพุทธเจ้าเราก็เรียกว่าเราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน
อย่างเหตุการณ์ตรงนี้คนอาจจะมีคนจำนวนใหญ่เลยค่ะแม่เริ่มเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาน้อยลงแม่อยากจะเป็นกระบอกเสียง
อย่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาน้อยลงมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะพระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่แล้วก็ยังคงความเป็นพระพุทธศาสนาที่ดีมากๆสำหรับชาวพุทธอย่างเรานะคะอย่าไปเสื่อมกับตัวพระพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะ
อย่าง
ก็ต้องแยกแยะให้ถูก
ถ้ามีคนเข้าใจแม่ผิดว่าแม่แบบว่าสนับสนุนท่านอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นเรื่องของอดีตอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าตอนนั้นตอนที่ท่านยังเป็นพระอยู่แม่ก็ยอมรับว่าแม่สนับสนุนเพราะว่าท่านเทศดีนะคะโดยที่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่อง มันเหมือนเป็นกึ่งกึ่งวิบากกรรมเหมือนกันนะคะแต่ว่าแม่ไม่กระทบอะไรเราวางใจได้เราเป็นคือเราก็ฝึกปฏิบัติมาพอสมควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถามว่ากระทบใจเราไหมนิดนึงค่ะแต่สามารถวางได้แล้วเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วอย่างคุณแม่ทำด้วยใจบริสุทธิ์แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบเครียดไหมเครียด
ใจ ตัวเองก็ยังบริสุทธิ์อยู่ในขณะที่ทำรายการในขณะที่ทำรายการใจเราบริสุทธิ์ 100% ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือบอกอย่างที่บอกก็ต้องแยกแยะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ค่ะ
การที่เราจะทำบุญอะไรต่อไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปนี้ทำบุญอะไร
มันต้องคีนมากขึ้นไหม
แม่มัน
ก็ต้องระวังให้มากขึ้นก็ต้องศึกษานะคะต้องศึกษาแต่อย่างว่านะสำหรับตรงนั้นสำหรับอดีตพระอาจารย์คม มันศึกษายากเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีวี่แววอะไรเลยอะตอนนั้นนะ
ก็เลย
ก็อาจ จะมันเป็นวิบากร่วมกับท่านเหมือนกันมั้งคงน่าจะคงเคยทำอะไรร่วมกันมาสัก
ค่ะ
นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงหนึ่ง
คำถามที่แม่ถามไปวันนั้นก็น่าจะใช้ได้ทุกวันนี้ที่แบบเป็นการที่
คำถามก็ใช้สำหรับคนทั่วไปได้เลยจริงๆแล้วท่านก็บอกแล้วว่าอยู่ที่เจตนาถ้าเราเจตนาดีบุญเราได้แน่นอนแต่ว่าบุญที่ได้ก็อาจจะน้อยลงตรงที่ว่าไม่ได้ทำบุญกับผู้ที่ เป็นสุปฏิปันโน
ส่วนตัวมองไงบ้างคะเพราะเดี๋ยวนี้พระสงฆ์ที่ออกนอกลู่เยอะมากและทำให้แบบประชาชนหมดศรัทธาในพระสงฆ์
ก็อย่างที่บอกให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ค่ะ
จ้ะโอเคครับแม่ขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะแม่
จ้าจ้า
ค่ะ ครับ